แค่หลับตาก็ยังเห็นเธอในห้องเดิม แต่พอลืมตาก็ไม่มีใครฉันกอดเหมือนเดิม You said don't cry แต่ใจมันยังขาดเสียงเธอเติม ภาพที่เราเคยวาดด้วยกันตอนนี้มันเริ่มจะเลือนไปทุกวัน รูปถ่ายที่เก็บไว้ like a ghost in my mind แต่ที่ไรก็โดนดึงกลับไปในคืนเก่าๆ every time มันไม่ใช่มือโน้นดึงไว้ไม่ให้ก้าวไปไกลคำที่เธอเคยบอกอยู่ให้ได้ยังจี้ซ้ำจนแทบหายใจไม่ไหวฉันได้บนทางเดิมแต่โลกมันไม่เหมือนวันนั้นฝันที่ build ด้วยกันตอนนี้เลยฉันได้ต้อง carry น้ำหนักมันยิ่งพยายาม run from pain แต่ภาพเธอกลับวิ่งตามทันทุกคืนยังได้ยินเสียงเธอบอกก็คงจนใจฉันสั่น I'm trying to be strong แต่ใจมัน weak ยิ่งซ่อนยิ่งหลีกน้ำตายัง trickle แบบไม่มีพักสักนิดความคิดถึงมัน quick เหมือนยิงซ้ำนะเบื่อไม่ว่าเหงาแค่ไหนก็ยังไม่ลืมสิ่งที่เธอเคยให้ฉันคิด yeah. แค่หลับตาก็ยังเห็นเธอในห้องเดิม แต่พอลืมตาก็ไม่มีใครให้ฉันกอดเหมือนเดิม You said don't cry แต่ใจมันยังขาดเสียงเธอเติม ภาพที่เราเคยวาดด้วยกันตอนนี้มันเริ่มจะเลือนไปทุกวัน yeah. ฉันวาดฝันใหม่ทุกคืนให้มันเดิม แต่ไม่มีเธอยืนข้างกายสุขที่เราเคยแชร์ตอนนี้แตกหายเหลือเพียงความว่างภายในโลกมัน cold เหมือนโดนล็อกไว้ในแม้จะพยายาม step forward but still losing the fight ความจริงมัน sharp เหมือนคมมีดกรีดใจลบเท่าไรก็ยังไม่หายยังมีเธอในทุกลมหายใจเธอไม่ได้อยู่พาฉันไปไกล ถึงฝั่งฝันที่เราเคยหมายแต่ใจยังคงผูกติดกับภาพเดิมไม่ว่าผ่านมากี่คืนกี่วันกี่รอบ try You said move on แต่ฉันยัง hold ทุกเรื่องราวที่เคย unfold จากนี้คงต้อง dream alone แม้ใจจะยังเรียกชื่อเธอเบาวงให้กลับมา home แค่หลับตายังเห็นเธอในห้องเดิม แต่พอลืมตาก็ไม่มีใครให้ฉันกอดเหมือนเดิม You said don't cry แต่หัวใจฉันยัง burn ฝันที่เราเคยวาดด้วยกันวันนี้ฉันต้องเดินบนเส้นทางที่มีเพียงเคียง Yeah. บนเส้นทางที่มีเพียงรัก Tap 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 yeah.